สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านนะคะที่กดเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะค่ะวันนี้แน่นอนนะคะอยู่กับปอยเต็นท์รถ MC เก้าเก้า นะคะคลิปนี้บอกเลยมาแนะนำรถเข้ามาใหม่นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่ชื่นชอบในตัวของ Mazda นะคะ Mazda สอง ตัวนี้เป็น High Connect เป็นรถเก๋งสี่ประตูนะคะซีดานนั่นเองนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่ค่ะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยสวยๆแบบนี้นะสีดำเงาวับเลยเห็นไหมนะสีดำเป็นสีที่สวยนะคะ ลูกค้านะเวลาลูกค้าไปขัดสีเคลือบเงานะคะ อันนี้ยังไม่ได้ขัดสีขัดเงาอะไรเลยนะคะนี่ล้างเสร็จรีบมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันเลยนะคะ เพราะว่าอยากจะให้เห็นนะคะว่ารถนะคะที่ร้าน เอ็ม ซี นะคะหามาให้ลูกค้าเนี่ยคัดแล้วคัดอีกคัดอยู่นั่นแหละนะคะ เพื่อที่จะได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพมาให้พี่ๆน้องๆนะคะได้เอาไปใช้งานกันนะคะคันนี้บอกเลยกล้องหลังก็มีแอร์แบ็กก็มีถุงเอ่อ เอ บี เอส ก็มีนั่นเองนะคะบอกเลยออปชั่นล้นนะคะและที่สำคัญราคาโดนใจจริงๆนะคะราคาโดนใจจริงๆค่ะลูกค้าในราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณใช้เงินดาวน์เก้าบาทดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เออเอาสินี่ดูสิภายนงภายในเนี่ยสะอาดกริบเลยนะคะ แม่ ไม่น้อยไม่ไม่น้อยกว่าน้องป้ายแดงเลยนะคะลูกค้าขาสวยจริงๆสวยมากไม่ผิดหวังนะสามารถเข้ามาชมตัวรถที่ร้านของเราได้นะคะชื่อร้าน MC เก้าเก้า อยู่ถนนเลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานี นะคะเขาเปิดทุกวันค่ะแปดโมงเช้าปิดหกโมงเย็นนะเข้ามาได้เลยนะจ๊ะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะหรือว่าวันหยุดนะคะอ๋อวันนักขัตฤกษ์ขัตฤกษ์นะวันไหนๆเราก็เปิดนะเปิดทุกวันเลยนะคะลูกค้านะอ่าตัวนี้บอกเลยรับโทรศัพท์บลูทงบลูทูธได้หมดเลยนะบอกเลยนะกล้องชัดแจ๋วเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันนะคะว่าชัดขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวมาชม อ่ะเดี๋ยวรอนิดนึงนะคะอ่ะกล้องกำลังมาเออนี่นี่นี่เห็นไหมรถจอดข้างหลังยังเห็นชัดแจ๋วกว้างขวางมากนะคะบอกเลยนะกล้องชัดเลยนะ นี่ดูนี่ โอ้โห นะคะในราคาค่ะลูกค้า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทรีบๆเลยนะคะรีบๆเลยสินค้ามือสองบอกเลยมีหนึ่งต่อหนึ่งนะอ่าเลขไมล์วิ่งน้อยอีกแล้วหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบสองกิโล นะคะอันนี้บอกเลยไมล์แท้ นะคะสามารถเข้าศูนย์ได้มือเดียวออกห้างนะห้องเครื่องนี่ก็กริบ นะคะห้องเครื่องนี่ก็กริบนะคะสวยกริงจริงนะคะไม่ผิดหวังบอกเลยย้ำนะคะไม่ผิดหวัง นะคะอ่าปีใหม่เป็นเครื่องยนต์นะคะ หนึ่งพันสามร้อย cc ใช้น้ำมันเบนซินค่ะ ใช้น้ำมันเบนซินนะคะ Airbag เอ บี เอส มีให้นะจ๊ะคันนี้ อ่ะส่วนลูกค้าแบบว่าเห็นแล้วโอ้โหอดใจไม่ไหวจะทำยังไง แอดไลน์เลยค่ะลูกค้าค่ะศูนย์ แปด ห้าค่ะ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ แปด ห้าค่ะ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะส่วนคันนี้ไม่ถูกใจเรามีคันอื่นๆเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบชอบกระบะ นะคะหรือรถ เอส ยู วี เก๋งนะเชิงพานงพาณิชย์ของเราก็มีนะคะคลิปนี้นะคะต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ